สวัสดีครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมคนเดิมคนนี้นะครับ อยู่กับไลซิโก้นะครับไลซิโก้นะครับ ลิซิโก้ วันนี้ก็อยู่กับผม แอล หนึ่ง ซิโก้นะครับ วันนี้ก็เอ้ยเออนะมาสปอยเอ้ยมาภาค อันไหนแล้ววะ อันนี้ใช่ป่ะ ไม่ได้ดูแป๊บ ไม่ใช่ อันนี้แหละ หายแพ้นะครับไปไปดูกันเลย ไป เฮ้ยเล่นสดๆเมื่อวานนะครับเมื่อวานอัดไม่เสร็จ คลิปมันหายไปครับผมเลยต้องมาอัดใหม่แฮม เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ
บ้า ดูแล้วพี่ปัญญาอ่อน อัดคลิปลง ติ๊กต็อก
ไม่ใช่
อ๋อ
มาเรียนในเกมเลยละกันกันลั่นกันนะ เพื่อด่านแรกนะครับเล่นกับปืนพก ซื้อระเบิดมาเล่นละกันตานี่ จากวันนี้เอละตัวหนึ่งขึ้นมา ปาระเบิดจะปาจังหวะนี้หาจังหวะนี้ ปาผิด โอ้โหจะตายเองนะครับปาผิด
ไม่ได้เลยใช่ไหม
จากวันนี้ก็เห็นมีเพื่อนเราล้มนะครับจังหวะนี้ก็ปาระเบิดไปช่วยนะครับเดี๋ยวไปปาดีกว่าเพราะเห็นว่าอยู่บนเขาปายากครับ เห็นตัวหน้าสองตัวนะครับมันจะมีตัววิ่งมานะครับปาผมขวาปิดเหมือนเดิมครับปาไปก่อนแล้ววิ่งวิ่งไม่ติดนะครับเกือบตายเองครับแล้วก็ตายไปครับ
โง่ช็อตเมื่อกี้โง่มันพี่ซีนเลย
ไปดูอันที่สองกันเลยนะครับวัยรุ่น
พี่ซีนนั่นคลิปพี่ซีนเหรอ
ใช่ใช่
ทำไมมันโอ้โหอะไรทำไมมันตรงเป๊ะโง่เหมือนพี่ซีนเลย อ๋อนี่นี่มีชื่อโอ๊ตเลยใช่ไหม
เจอกันเลย อันที่สองก็ใช้เป็นปืนเออที่ปืนจำไม่ได้นะ มัน ปืนอะไรวะ นึกไม่นึกไม่ออกจำชื่อไม่ได้ครับเรียกเรียกว่าปืนใหม่อันนี้ปืนใหม่นะครับปืนใหม่พอเพิ่งเข้า เจ้าของนี้เขาก็ปรับราคาอยู่นะครับวัยรุ่น ยังไม่ขึ้นใหม่นะผมจำไม่ได้เหมือนกัน ปืนใหม่จำไม่ได้ว่าปืนชื่ออะไร
เอาเฮ้ยทำไม
ราคาอยู่ยาวก็เก็บก็เห็นพยายามตายนะครับก็รีบ รีบกลับนะครับเอ้ยเอามีคนล้มผมได้ยินเสียงคนล้มนะครับผมรีบรีบปรับรีบปรับไปนะครับ ถามว่าคนล้มไม่หนึ่งครับผมมาแล้วจังหวะนี้ก็วิ่งไปหาเลยนะครับ มีไม่มีไอวอลด้วยนะมีแต่เรามีแค่ปืนอีกปืนเดียว วิ่งวิ่งไปงูเลยนะครับเมื่อกี้อันนี้วิ่งไปงูมาครับแล้วก็มีคนมาตุยหลังครับผมพูดไม้จะสวนเขาแต่ ยิงปืนไม่ติดเห็นไหมครับเนี่ยหน้าจอมันขึ้นลง จังหวะนี้มันมันก็จะมายิงเพื่อนผมนะครับที่อยู่ไอ้เบอร์สี่นะครับเบอร์สี่ที่อยู่ด้านหลังผม แล้วมันก็ตายไปนะครับเบอร์สามช่วยให้ตายโอเคครับ แพ้ยับเลยครับจังหวะนี้ จังหวะนี้จังหวะนี้เบอร์หนึ่งก็หลุดไปนะครับผมเห็นเบอร์หนึ่งนี้หลุดผมก็ ผมก็อ่าเริ่มเล่นระยะครับจังหวะนี้ไม่ได้เล่นช้าเริ่มเล่นระยะแล้ว
ตอนนั้นเน็ตเน็ตเก้าเก้าบวกเลย เน็ตกากเลย
จังหวะนี้เขาวิ่งไปดูนะวิ่งไปตัวนะครับผมจะสวนมานะครับ มันได้เข้าหัวนะครับเข้าไปประมาณ damage ประมาณก็ยี่สิบตามมั้ง
มัน
มันก็ปามาผมก็รีบพูดมาครับผมก็เห็นตัวนั้นนะสองตัวนะครับผมจะสวนตัวด้านหลังครับแต่ตัวที่สองผมติดนะครับ ตายไปเลยนะครับไอ้ที่นี่ก็ดันมาแล้ว อันนี้ผมผมก็พลาดจัดเลยนะครับผมไม่ได้ตั้งไอวอลครับ คิดว่ามันจะดันมาช้าหน่อย มันก็มาสองตัวเหมือนเดิมเลยครับแล้วไอ้เบอร์หนึ่งไอ้เบอร์สี่คำคำคำไฟไม่ได้เลยเลยตายนะครับเบอร์สาม เบอร์สามคนนี้จังหวะนี้ก็ตายเหมือนเดิมครับ ตอนนี้ผมก็เล่น เอ ดับเบิลยู นะครับจะโค้ชเพื่อนนะครับถ้าเพื่อนขับไฟขับไฟไปผมจะโค้ชให้ครับ skill ที่ผมใช้ก็เป็นพุ่มไม้แล้วก็เออ skill นั้นอะโจเซฟแล้วก็ skill แอนดูแล้วก็ฮายาโตะ
ปากกา
ก็เห็นตัววิ่งมาตัวนึงครับว่ามาเขาจะยิงมันนะครับก็ยิงได้ ตอนนี้เพื่อนก็เพื่อนเราก็ใช้ skill เปิดจุดเหมือนเดิมครับผมก็เห็นนะว่ามันอยู่บ้านแอลตัวหนึ่ง จังหวะนี้นะครับ ผมก็ยิงตัวด้านโดไปได้หนึ่งนัดนะครับ ผมก็ดักไอวอลไปเลยนะครับ <coughs> ผมก็สองมันต่อครับ มันจะวิ่งออกครับผมจะยิงหนักมากมันหน่อยครับแต่ผมยิงไม่ติดครับยิงไม่โดนด้วยเปล่ายิงเร็วเกินไปครับ เลยยิงไม่ติด จังหวะนี้ผมก็เห็นเพื่อนเบอร์หนึ่งที่หลุดไปล้มครับผมก็รีบไปช่วยเบอร์เบอร์สองเบอร์สี่ อ๋อเบอร์สามกับเบอร์สี่ครับ รีบไปช่วยครับเพราะถ้าเราไม่เราไม่ไปช่วยเราเขาไม่ไหวครับ ทีมอาจจะแพ้ถ้าตอนนี้เราเราไม่ไปช่วยเขา ผมคิดว่าทีมมันอีกทีตัวนึงมันจะมาช้าหน่อยครับเพราะมันอยู่นู้ครับ ผมเลยวิ่งออกไปช่วยเลยครับแล้วรีบเราก็ยิงลงมาผมผมก็เอาช่วยเพื่อน นี่ผมวิ่งวิ่งวิ่งยิงมันแต่เพื่อนนี้คนนี้เขาสวนกันนะครับผมเลยไม่ต้องยิงอะไร มาดูตามสถานการณ์อันนี้ผมเอ่อ ไปดูในคลิปเลยดีกว่าครับ ก็ใช้ เอ ดับเบิลยู กับซองของเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน จังหวะนี้ผมก็เห็นเพื่อนใช้ตะกี้เปิดจุด ผมเห็นมันวิ่งขึ้นมาผมรีบแอบก่อนนะครับ ผมก็ใช้พุ่มไม้เข้าไปเลยนะครับ ปิดไอวอลครับ ติดมาสองตัวเลยนะครับ ผมรีบขึ้นไปด้านบนบ้านนะครับ รีบ เข้าไปในห้องแล้วปาระเบิดไปเลยนะครับ โอ้ยขึ้นชั้นสามไปเลยนะครับ มันจะยิงผม มันยิงผมสกัดผมมา ผมผมรีบปิดไอวอลครับ มันก็ยิงผมมาตอนนี้ผมเออนะครับ ผมเอออยู่ ก็รีบแอบก่อนครับ มันก็เจ็บผมว่ามันเจ็บมาผมรีบลงไปแบบช้าเลยนะครับ ผมผิดตรงนี้ผมผิดตรงนี้นะ ถ้าผมยิงมันแต่แรกมันก็จบแล้วนะครับแต่ผมเลยปาระเบิดไปเลยครับเลยไม่โดนใครครับ ผมก็รีบพวกเพื่อนครับแต่ปั๊มกอก่อน ผมไม่ว่ามันอยู่ห้องทางทางซ้ายมือผมรีบไปยิงมันนะครับ ยิงไม่โดนนะแรก ผมเห็นเพื่อนเราอมนะครับผมรีบปิดไอวอลมันมันก็เข้ามาได้ครับ มาช้ายมพีครับจังหวะนี้หัวแตกครับ มันวิ่งมาครับมันยิงฟุกฟุกหัวแตกเขาเฉยเลย
โอ้มิน
ตามนี้ผมผมก็ใช้เหมือนเดิมนะครับ เอ ดับเบิลยู กับซองเอ่อควงนะครับ ตอนนี้ผมค่าเท่าไหร่ครับ ดูก่อนค่าหนึ่งคิวแล้วเป็นห้าร้อยนะครับ โอเค ตอนนี้จะได้กี่คิวมาดูกันเลยครับ ทีมมันก็มีทีมนวลนะครับหนวดดูเลยนะพัดอะไรนะ ผมก็จะกะจะมายืนตรงนี้หน่อยครับ ตอนนี้ไอ้เบอร์ไหนไม่รู้ครับ ใช้สกิลเปิดจุด ผมก็คิดว่ามันไปทางนู้นหนึ่งตัวแล้ว ผมก็รีบไปช่วยเพื่อนดีกว่าครับ
มึงเอาไปเฉย
ผมเห็นเบอร์สี่ถ้าผมเห็นเบอร์สี่เบอร์สี่จะยิงมานะผมผมก็รีบไปช่วยครับ ถ้าถ้าเบอร์สี่ยิงมันยังไงเพื่อนมันก็ต้องตามไปช่วยนะครับ ผมรีบไปนะครับผมจะยิงครบเบอร์สี่รีบตายก่อนครับยิงครบไม่ได้ ตอนนี้ผมยิงพลาดนะครับ แล้วจะยิ่งเอออยู่อีกครับ มันนานมานะครับผมรีบผมกะจะปาระเบิดแต่ผมไม่ปาดีกว่าครับ เดี๋ยวมันจะปาระเบิดสวนมาครับไม่ไหมแต่ตามที่คาดคิด
เราต้องไปแล้วแบบนี้
ผมก็เห็นว่ามันจะเข้ามาผมรีบยิงมันนะครับ ดาวหนึ่งครับจังหวะนี้ ผมได้ยินเสียงตีนอีกคนหนึ่งมานะครับ ผมลืมไม่ปั๊มยา แล้วก็ม้วนไปหนึ่งทีก็มาใช้ซองยาผมก็รีบสวนเข้าหัวแดงเถือกครับจังหวะนี้ ผมก็ปั๊มยาไปเลยนะ ผมคิดว่าผมคิดมันเออคิดว่ามันไม่เข้ามาแล้วนะ ผมไม่ได้ยินเสียงตีนก็เลยปั๊มยาไปครับ ผมก็รีบซ้ำนะครับ จะเอากะจะเอาคิวสักสองคิวก่อนครับ ผมผมก็เห็นมันวิ่งเข้ามานะครับ ผมก็รีบยิงสวนสวนไปเลยนะครับ แดงเชือกเหมือนเดิมครับ ตัวเล็กน้อยครับ ขอจับหมออาวุธ ตอนนี้ครับผมก็ใช้เป็นสองฟองคู่เลยนะครับ คิดว่าเป็นด่านของเอออะไรนะ ด่านเกาะแก้วครับ ผมก็ใช้ดิเซิร์ตบอกนึงนะครับ กับสองพวง กะจะเอาตอนนี้ให้จบทีเดียวเลยนะครับกะจะเอาแบบให้รู้ผมไปเลย เขาเนี้ยผมเป็นมันผมเป็นเพื่อนชาร์จสกิลไปนะครับผมรู้ว่ามันมาทางไหนหมดนะครับ ผมเห็นเห็นมันอยู่ด้านหน้าผมตัวเดียวทำในบ้านผมผมก็จะรีบรีบจะเอามันนะครับ ตัวเดียวครับ ก็รีบเข้าไปเอาเลยครับ ผมคิดว่ามันมันน่าอยู่ในห้องนี้ผมก็รีบยิงมันนะครับ มาบอกผมเลยว่าผมก็รีบเข้ามวนไม่ไม่ได้บวนจังหวะนี้ ผมไม่ได้เสือกตีตัวหนึ่งมานะผมผมก็รีบโยนระเบิดควันแล้วก็ปิดไอวอลไปครับ เพื่อพอพอพอมันจะไอวอลมันจะได้ไม่เห็นผมครับ ผมก็เลยทำเอากีบครับก่อนที่มันจะชุบอีกครั้งหนึ่ง ผมก็พลาดครับจังหวะนี้ก็ต้องโดนสามหนึ่งครับ ผมผมบอกผมพลาดจังหวะนี้ครับมันมันยิงหัวผมทันนะครับผมยิงไม่ทันผมพลาดครับแพ้ยับ